คลิปนี้เรามาพูดถึงหุ้นที่เคยเป็นกระแสแล้วก็เคยนิยมกันหน่อย อย่างหุ้น Hims and Her นะฮะ กราฟที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ เป็นกราฟที่ผมเคยตีเส้นไว้ตอนทำคลิป จังหวะลงทุนนะฮะว่าแนวรับสำคัญนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะฮะ เพราะว่า เอ่อ เคยอยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า มาแล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะฮะ และครั้งนี้นะครับก็เข้ามาแตะ ยี่สิบห้า อีกแล้วนะ ถือเป็นหมุดหมายที่ดีนะทุกคนสำหรับคนที่ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยังอยากจะสะสมหุ้น Hims อยู่นะ แต่คำถามที่เกิดขึ้นในใจสำหรับใครหลายๆคนเนาะ บางคนก็อาจจะยังเชื่ออยู่ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าหุ้นนี้นะไม่ได้ดีแล้วหรือเปล่านะ วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนกลับมาดูนะ มารีแคปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหุ้น Hims นะว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่านะครับ ทำไมหุ้นนี้มีข่าวพอมีข่าวกับคนโน้นมีข่าวกับคนนี้นะ ทำราคาหุ้นลงมาตลอดนะ หุ้นนี้มันขาดป้อมปราการหรือเปล่านะครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ หุ้นเนี่ยถูกทิ้งดิ่งนะทุกคน ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะ จนมาถึงตอนนี้นะ หุ้นก็ลงไม่พักนะ และมีแววว่าจะหลุดที่ ยี่สิบห้า เหรียญด้วยนะครับ ถ้ายังไม่มีข่าวดีๆมาช่วยดันหุ้นให้ขึ้นไปนะ แล้วก็ที่ราคา ยี่สิบห้า เนี่ยถามว่าน่าสะสมไหมนะฮะ ก็ลองฟังความเสี่ยง แล้วก็ลองฟังโอกาสจากคลิปคลิปนี้ก่อนละกันนะ แล้วค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีนึงก็ได้ว่าจะไปยังไงต่อกับหุ้น Hims นะครับ หุ้นนี้เนาะผมเคยทำรีวิวไว้ก็หลายคลิปเหมือนกันนะในช่องนะ จากแอปขายยานะสู่โครงสร้างพื้นฐานของสาธารณสุขยุคใหม่นะ ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่านะครับ หลายคนเนี่ยมักจะมองว่า Hims and Her เนี่ยเป็นแค่บริษัทขายยาออนไลน์ใช่ไหมทุกคนนะ ที่เปลี่ยนไปตามกระแสนะครับ เดี๋ยวก็ดังเรื่องยาปลูกผมนะ เดี๋ยวก็ดังเรื่องยาลดน้ำหนักนะ หรือว่ายารักษาฮอร์โมนนะ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันผันผวนไปตามข่าวรายวันนะ แต่หากเราเนี่ยมองให้ลึกกว่านั้นนะฮะทุกคน Hims เนี่ยไม่ได้ต้องการเป็นแค่คนขายของนะ แต่ Hims กำลังสร้างระบบนะที่อาจจะกลายเป็นโครงสร้างหลักของวงการสาธารณสุขในอนาคตเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นนะว่าอนาคตของ Hims จะไปอยู่ตรงไหนนะ แต่บอกเลยนะครับว่า Hims เขามองไกลกว่าแค่ขายผ่านแพลตฟอร์มของเขานะ เขาหวังจะเป็น infrastructure ของสาธารณสุขยุคใหม่เป็นเบอร์นั้นไปเลยนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากวิธีดูแลสุขภาพนะ จากรอให้ป่วยเนี่ยเป็นป้องกันการเกิดก่อนเราจะป่วยนะ ทุกคนลองจินตนาการดูนะว่าโลกของเราเนี่ยการดูแลสุขภาพเนี่ยเริ่มได้นะ ตอนที่เราเนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะ แต่บางคนอาจจะรอว่า เออ พอป่วยก่อนค่อยเริ่มดูแลนะ อันนี้ก็แล้วแต่การดูแลสุขภาพของแต่ละบุคคลเนาะ แต่ Hims เนี่ยเห็นความเสี่ยงในตรงนี้นะทุกคน แล้วก็อยากจะให้คนเนี่ยตระหนักตรงนี้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาความรู้สึกนะว่าถึงตอนนั้นถึงตอนนี้ค่อยจะไปดูแลรักษาสุขภาพนะครับ Hims เนี่ยก็เลยเป็นแพลตฟอร์มที่จะเข้ามาเป็นตัวการนะ เป็นตัวกลางนะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ในโลกของเรานะ ปีที่ผ่านๆมาเนาะ การตรวจเลือดประจำปีเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะ แล้วก็ค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับคนทั่วไปมากๆนะ ต้องลางาน ต้องไปโรงพยาบาล ต้องรอคิวนานนะ และเสียค่าใช้จ่ายจุกจิกนะ ทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะรอให้มีอาการป่วยก่อนค่อยไปหาหมอนะ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ทันเนาะ เพราะว่าโรคบางโรคมันไม่ได้แสดงอาการนะ พอมันแสดงอาการจริงๆเข้าไปแล้วนะ มันอาจจะช้าเกินไปนะ ที่เราจะเริ่ม take action ในการดูแลตัวเองนั่นเองนะฮะ นี่คือจุดที่ Hims นะ เห็น pain point ตรงนี้นะ แล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาให้กับเราทุกคนนะทุกคน จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะเปลี่ยนเกมให้กับ Hims นะ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะ Hims ได้เปิดตัวบริการที่ชื่อว่า Lab นะทุกคน ช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถตรวจเลือดได้ปีละ สอง ครั้งนะ ครอบคลุมตัวชี้วัดในร่างกายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการนะ ผ่านเครือข่ายห้องแลบ แล้วก็พันธมิตรกว่า สองพัน แห่งทั่วอเมริกานะ โดยผลตรวจนะจะถูกส่งเข้าสู่แอปนะ แล้วก็วิเคราะห์โดยแพทย์ร่วมกับระบบ เอ ไอ นั่นเองนะทุกคน กลยุทธ์ที่น่าสนใจสำหรับ Hims นะ อันนี้เราฟังนะข่าวดีของ Hims ไปก่อนนะ แล้วค่อยมาพิจารณาจุดเสี่ยงนะฮะ ซี อี โอ ของ Hims นะประกาศชัดเจนว่านะในระยะยาวเนี่ยเขาต้องการให้ค่าบริการตรวจแลบนี้ฟรีนะ หรือถูกที่สุดจนคู่แข่งเนี่ยอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าเป้าหมายไม่ใช่กำไรจากการตรวจเลือดนะ แต่การได้ข้อมูลจากลูกค้าต่อเนื่องไปอีก ห้าถึงสิบห้า ปีนะ Hims สนใจข้อมูลลูกค้ามากกว่าที่จะเอากำไรแบบหนักๆนะ แล้วก็ Hims เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มนะที่สามารถรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยหรือว่ารวบรวมข้อมูลของคนนะฮะได้มากที่สุดนะ และสุดท้ายนะก็จะขาย Data นะทุกคนตรงนี้นะคล้ายๆกับบริษัทซอฟต์แวร์หลายๆบริษัทเนาะไม่ว่าจะเป็น Palantir หรือว่า Tempus เอ ไอ นะที่พยายามรวบรวมข้อมูลในการวิจัยนะรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยนะเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะนี่คือแนวทางของ Hims นะที่เขากำลังเล็งอยู่นะทุกคน แล้วก็พยายามนะทำให้มันเป็น personalize ให้เหมาะกับทุกๆคนนะที่กำลังสนใจในการดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งโมเดลธุรกิจของ Hims นะถามว่าเดินตามรอย Costco แล้วก็ Amazon หรือเปล่านะ Hims กำลังใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Platform Strategy นะทุกคน เหมือนกับ Costco หรือว่า Amazon Prime ที่เคยทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ก็คือเน้นจำนวนสมาชิกก่อนนะ แล้วก็ยิ่งคนใช้เยอะเนี่ยต้นทุนต่อเนื่องก็จะยิ่งถูกลงนะ แล้วก็จะเน้นคืนกำไรให้กับลูกค้านะ เมื่อต้นทุนถูกลงนะ ก็ลดราคาให้กับลูกค้าเพื่อดึงดูดสมาชิกใหม่ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะแถมจะสร้างความได้เปรียบนะที่บริษัทอื่นจะเลียนแบบได้ยากด้วยนะเพราะว่ามีฐานข้อมูลลูกค้ามหาศาลนะระบบก็จะยิ่งฉลาดมากขึ้นนะฮะให้บริการดียิ่งขึ้นนะจนคู่แข่งใหม่ๆที่จะเข้ามาแข่งด้วยเนี่ยตามไม่ทันนั่นเองนะฮะแทนที่จะเป็นธุรกิจขายของเป็นครั้งๆไปนะ Hims เนี่ยกำลังเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นระบบสมาชิกเพื่อสุขภาพนะที่รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวตั้งแต่การตรวจโรคไปจนถึงการหาหมอนะไปจนถึงการจัดส่งยาไปถึงบ้านนั่นเองนะฮะทีนี้นะพอเรารู้โมเมนตัมที่ดีสิ่งที่ Hims กำลังคิดจะทำอยู่นะ เรามาดูงบการเงินของ Hims คร่าวๆกันอีกนิดนึงนะว่าด้วยราคาที่มัน drop ลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่ไหมนะหรือราคามันถูกมากพอที่จะทำให้เราพิจารณาได้หรือยังนะครับ Hims เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญเท่านั้นเองนะทุกคนในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Hims ลงไปถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ Year to date นะฮะเปิดมกรามาได้ หนึ่ง เดือนนะลงไปอีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะหนึ่งปีที่ผ่านมานะก็ลบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Time Frame ห้า ปีนะอ่า Time Frame ห้า ปียังคงเป็นบวกอยู่นะ Pattern กราฟค่อนข้างน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะ ที่ Time Frame สิบ ปีนะยาวขึ้นมาหน่อยนะ อ่ะยังไม่ถึง สิบ ปีนะตั้งแต่เข้าตลาดมาเหลือบวกเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะจากก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำกำไรได้แบบหลายเด้งมากๆนะ Forward พี อี ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เท่านะแล้วก็ Market Cap นะลดลงมาอย่างมากนะเหลือเพียงแค่ หก billion เท่านั้นเองนะแล้วก็ยังคงมี volume การเทรดอยู่ในระดับกลางๆนะถามว่าถูกมากไหมนะยังอยู่ในเกณฑ์แพงอยู่นะทุกคนเกรดจาก F นะลดลงมาเหลือ D ลบนะ Growth ยังคงทำได้ดีอยู่นะ Profit ก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะเพียงแต่ว่า Momentum ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าทางนะนักวิเคราะห์เนี่ยเสียงแตกนะมีทั้ง Buy ทั้ง Hold แล้วก็ Strong Sell เลยนะฮะมองว่า Hims เนี่ยอาจจะยังอยู่ใน position ที่ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะสำหรับนักวิเคราะห์ทั้ง สาม สำนักนะครับ และถ้าเรามาดูประวัตินะฮะการเติบโตของเขาที่ผ่านมาผ่านงบการเงินนะไม่ว่าจะเป็น อี พี เอส นะครับรายได้นะแล้วก็การเติบโตต่อปีนะเทียบกับปีที่ผ่านมานะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่เขาเริ่มทำกำไรได้เนี่ย อี พี เอส ก็ค่อนข้างเติบโตขึ้นนะฮะแม้ว่าในไตรมาสล่าสุดเนี่ย อี พี เอส จะลดลงอย่างมากนะแล้วก็พลาด อี พี เอส ไปนะฮะแต่รายได้เนี่ยกลับโตขึ้นนะฮะแล้วก็การเติบโตต่อปีก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่นะสำหรับงบการเงินก็ยังต้องรอพิสูจน์ตัวอีกสักหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแล้วก็ถ้าเรามาดูนะว่า Wall Street มองอย่างไงนะนักวิเคราะห์จาก Wall Street มองว่าในตอนนี้เนี่ยควรจะโฮหุ้น Hims ไปก่อนสำหรับใครที่มีของนะอาจจะยังอย่าเพิ่งเติมในตอนนี้นะไม่แน่ใจว่ามันจะลงสุดหรือยังนะนักวิเคราะห์มองว่า price target เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เหรียญนะยังคงมี upside ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยราคาปัจจุบัน ยี่สิบห้า นะราคา ที่นักวิเคราะห์มองไว้ประมาณ สี่สิบ เหรียญนะ ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เหรียญนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังคงมี upside ให้เราได้พิจารณาเยอะพอสมควรนะฮะ และถ้าเราลองมาดูอัตรา พี อี ตอนนี้นะฮะ ย้อนหลังไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เข้าตลาดมานะฮะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า พี อี ของ Hims เนี่ย drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะ พี อี ในตอนนี้นะ อัปเดตวันที่ สี่ February นะฮะ ก็เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบสอง เท่านะ ในขณะที่ตอนสิ้นปีที่แล้วนะ สูงถึง เก้าสิบสี่ เท่านะ ก็เรียกได้ว่าราคาหุ้นที่ร่วงลงนะ ทำให้ พี อี อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากขึ้นนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราลองเอามาเทียบกับคู่แข่งจริงๆนะเพื่อนๆที่ทำธุรกิจมีความใกล้เคียงกันเนาะ แพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์ม Telehealth นะ ไม่ว่าจะเป็น ซี วี เอส Teladoc นะ LifeMate นะ หรือว่าคู่แข่งที่แข่งในเรื่องของยาลดน้ำหนักกับ Hims นะ ก็จะมี Lilly แล้วก็ Novo เปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นนะ Market Size อาจจะมีความแตกต่างกันมากพอสมควร แต่ก็เทียบให้ทุกคนดูเทรนด์แล้วกันนะ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า Hims เนี่ยอยู่รั้งท้ายเลยนะ ก็ใกล้เคียงกับ Teladoc นะ Novo เองก็เหมือนกันนะ จะมีหุ้นที่ยืนขึ้นมาได้ก็คือ ซี วี เอส กับ Lilly นะ แล้วก็ Year to date นะ ก็เรียกได้ว่าลงกันไปแทบจะทุกตัวเลยทีเดียวนะ หุ้น Healthcare นะ ลงไปกันค่อนข้างเยอะนะ และในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะ หก เดือนที่ผ่านมาทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าก็แทบจะลบกันเยอะเลยทีเดียวนะ มี Lilly กับ ซี วี เอส นะที่ยังยืนได้นะครับ Time Frame ที่ยาวขึ้นอีกสักหน่อยนะ ที่ สาม ปีนะ สาม ปีเองทุกคนก็สังเกตเห็นว่าเนี่ย Hims เนี่ยราคาขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีการเล่นรอบหลายหลายรอบนะ ขึ้นไปแล้วก็โดนเทขึ้นไปแล้วก็โดนเทนะ แพทเทิร์นกราฟเนี่ยอาจจะผันผวนกว่าพวกเพื่อนๆเขาหน่อยนะ แล้วก็ล่าสุดราคาปรับตัวลงมาอย่างหนักนะ แต่ก็ยังอยู่ในตัวเลขที่ยังสวยงามอยู่นะสำหรับคนที่เก็บมาใน Time Frame เกิน สาม ปีเนี่ย ก็ยังคงน่าจะกำไรอยู่นะครับ แล้วก็ Time Frame ที่ยาวขึ้นอีกหน่อยนะ ที่ ห้า ปีเนี่ย ที่ ห้า ปีเนี่ย Lilly นะเอาชนะไปนะครับ บวกขึ้นมาถึง สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Hims เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะ ก็เรียกได้ว่า Hims ราคาลดลงมาในตอนนี้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ลงหนักนะ เป็นรอบที่ลงหนักมากๆครั้งหนึ่งของ Hims เลยนะ และถ้าเรามาดูเรตติ้งนะจากนักวิเคราะห์นะครับ ทั้ง สาม สำนักนะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า Hims เนี่ยเสียงแตกนะ LifeMate เนี่ยก็ค่อนข้างดีเนาะ มีเขียวเยอะนะ Lilly เนี่ยก็มีเขียว Novo มีเขียวนะ แต่ Teladoc เนี่ยไม่ค่อยดีนะ มีโฮนะ ซี วี เอส นะก็มีเขียวด้วยเหมือนกันนะครับ ก็พิจารณาเรตติ้งจากนักวิเคราะห์นะประกอบไปได้นะครับสำหรับหุ้นนี้เนาะ แล้วทีนี้นะทุกคนลองมาดูเป็นกราฟกันหน่อยนะ ย้อนดูงบการเงินของ Hims สักนิดหนึ่งนะ Hims เนี่ยรายได้ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ารายได้โตตลอดนะ มี June สองพันยี่สิบห้า เนี่ยที่รายได้ drop ลงมานิดนึงนะ แต่ถ้าเทียบกับ June สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าโตมาเยอะนะ ถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้านะ ก็ตัวเลขนะก็ยังโตอยู่นะทุกคน เนี่ยถ้าเอามาเทียบกันนะระหว่างรายได้นะครับ Free Cash Flow ที่เป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็ พี เอส นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า Free Cash Flow ของ Hims เนี่ยค่อนข้างเติบโตได้ค่อนข้างดีเนาะ รายได้ก็โตนะ พี เอส เนี่ยก็ถือว่าลดลงด้วยนะ เป็นตัวเลขที่ดีนะ ถ้าดูในเชิงของงบการเงินเนี่ยถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะ แล้วก็เนี่ยถ้าทุกคนลองเทียบกับ Subscriber ของเขาเนาะ Subscriber เนี่ยโตขึ้นตลอดนะเนี่ย Subscriber เยอะมากเลยทีเดียวนะ สองจุดสี่เจ็ด ล้าน Account นะที่ คิว สาม ปี สองห้า เนาะ รอดู คิว สี่ ปี สองห้า นะที่จะประกาศเร็วๆนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะ รายได้ก็ถือว่าโตขึ้นมาเยอะนะ จากปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเท่านั้นเองนะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไม่เต็มปีนะ ขึ้นมา สองจุดสาม billion แล้ว ถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะทุกคน เนี่ยเป็น pattern กราฟที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีการเติบโตของรายได้ที่ค่อนข้างก้าวกระโดดมากๆสำหรับผมนะในการวิเคราะห์งบการเงินมานะครับ แล้วก็เป้าหมายของ Hims นะก็ยังคงเป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานอยู่นะทุกคน ปี สองพันสามสิบ เนี่ยตั้งเป้ารายได้ไว้ประมาณ หกจุดห้า พันล้านนะ หรือว่า หกจุดห้า billion นั่นเองนะครับ มุมมองการลงทุนนะฮะสำหรับนักวิเคราะห์นะเท่าที่ผมอ่านมานะ นักวิเคราะห์มองว่า Hims เนี่ยมีโอกาสราคาไปแตะ แปดสิบ เหรียญได้นะภายในปี สองพันสามสิบ นะซึ่งคิดเป็นผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากราคาณปัจจุบันที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าเราดูราคา พี อี แล้วนะฮะ ตัววัดความถูกความแพงของหุ้นเนี่ย ดู พี อี ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าลดลงมาเยอะนะจากในอดีตนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไปเทียบกับคู่แข่งก็อาจจะสูงกว่าคู่แข่งหน่อยนะ แต่ถือว่าลดราคาลงมาให้เราได้พิจารณาพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเชิงของความเสี่ยงกันบ้างนะ ไม่ใช่ว่าเป้าหมายดีแล้วจะไม่มีความเสี่ยงนะทุกคน หุ้นนี้ก็ยังคงมีความเสี่ยงมากอยู่นะ การบริหารจัดการของ Hims เนี่ย การดูแลแพลตฟอร์มสุขภาพขนาดใหญ่เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็ค่อนข้างยากสำหรับ Hims นะ เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะทุกคน มีข่าวเข้ามาตลอดนะ นักลงทุนขาย short ก็เยอะนะ มีคนปล่อยข่าวเสียหายๆให้เก็บ Hims ก็เยอะนะ ต้องอาศัยกึ๋นแล้วก็อาศัยการบริหารที่ชาญฉลาดมากๆนะ ที่จะพาบริษัทไปต่อได้ จริงอยู่นะที่ ซี อี โอ ค่อนข้างมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างล้ำมากนะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะ แต่ดู pattern ราคาหุ้นแล้วนะ หลายคนก็อาจจะขยาดแล้วก็อาจจะกลัวหุ้นนี้นะไปได้นะ เพราะเวลามันลงมันลงแรงจริงนะ แต่ใครช้อนตามแนวรับได้เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ทำกำไรได้ค่อนข้างดีมากเหมือนกันนะ และที่สำคัญเนาะคู่แข่งยักษ์ใหญ่ในวงการประกันภัยหรือว่าบริษัท Big Tech นะ อย่าง Amazon เองนะครับ ที่ก็ก้าวเข้ามาแข่งกับ Hims ด้วยนะ ซึ่งตลาดเองนะก็ให้ค่ากับ Amazon มากๆนะ ที่จะเข้ามา ทำลายธุรกิจของ Hims นะที่กำลังเติบโตได้ดีนะเข้ามาฉุดรั้งไม่ให้ Hims โตเร็วเกินไปนะซึ่งถ้า Amazon เนี่ยทำกำไรในส่วนนั้นได้ดีนะธุรกิจไปได้สวยนะ Hims ก็สูญเสียส่วนแบ่งการตลาดค่อนข้างเยอะนะรวมถึงบริษัทพวกผลิตยาลดน้ำหนักเบาหวานด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Novo Lilly เนาะสองบริษัทนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีผลต่อการเติบโตของ Hims มากพอสมควรนะตราบใดที่ Hims ยังขายยาลดน้ำหนักแบบผสมอยู่นะและก็ยังไม่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ แบบโปร่งใสนะและบริษัท ทั้ง Lilly แล้วก็ Novo เนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นพันธมิตรกับ Hims เนี่ยผมว่าราคาหุ้นก็อาจจะโดนกดดันอยู่เรื่อยๆนะครับรวมถึงพวกกฎระเบียบ Telehealth นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เข้มงวดเสมอนะฮะ บทสรุปนะฮะทุกคนถ้าถ้าอยากจะเก็บนะพิจารณาไม้แรกที่ ยี่สิบห้า เหรียญซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยลงมาแล้วนะและถ้ามันหลุดไม้นี้จริงๆนะฮะแนวรับถัดไปที่เราจะรอก็คือ สิบห้า เหรียญเลยนะครับ ผมมองว่า Hims เนี่ยยังคงมี position ที่ได้เปรียบในตลาดอยู่นะแม้ว่าราคาหุ้นในตอนนี้เนี่ยจะลงมาหนักมากมายขนาดนี้นะฮะ ผมว่า Hims กำลัง transform ตัวเองนะเข้าเป็น infrastructure ของแพลตฟอร์มดูแลสุขภาพในอนาคตเนาะซึ่งมันจะยังไม่เห็นผลในตอนนี้หรอกทุกคนนะฮะแต่มันจะเห็นผลในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ มองไกลเบอร์นั้นได้นะหุ้นนี้ก็อาจจะเป็นหุ้นหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ผลกำไรที่ดีในอนาคตแต่หากเรามองว่าเราไม่พร้อมเสี่ยงแล้วก็เราไม่สามารถลงทุนได้ยาวขนาดนั้น หุ้นนี้ก็ไม่เหมาะกับเราทุกคนมันจะกลายเป็นหุ้นที่เสี่ยงสูงมาก เลยทีเดียวนะแล้วก็อาจจะไม่เหมาะนะสำหรับมือใหม่ด้วยนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ระยะเวลาการลงทุนแล้วนะฮะสำหรับหุ้น Hims นะและเพื่อนๆล่ะนะฮะคิดเห็นยังไงกับหุ้น Hims นะมีหุ้นตัวนี้กันหรือเปล่าหรือว่าโดดออกกันไปแล้วนะก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะหุ้น Hims กำลังเจอสถานการณ์เช่นเดียวกันกับ Adobe นะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันกับ Duolingo นะทุกคนที่ราคามันไหลลงนะ ในขณะที่รายได้กำลังเติบโตนะตลาดกำลังคลางแคลงใจอยู่นะครับเนี่ย Duolingo ราคาก็ไหลลงไม่พักเนาะในขณะที่จำนวนสมาชิกแล้วก็รายได้ก็โตนะ คล้ายๆกันเลยทุกคนนะอยู่ที่วิกฤตความเชื่อนะฮะ Adobe Adobe เองก็ไม่ต่างกันนะเนี่ยราคาไหลลงแบบนี้นะฮะในขณะที่รายได้มันก็โตนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ลงทุนของแต่ละคนแล้วนะฮะก็ได้ข้อมูลในส่วนของที่ผมนำเสนอไปก็ลองประกอบการตัดสินใจดูนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะแล้วก็อยากให้รีวิวหุ้นตัวไหนอย่าลืมแนะนำกันเข้ามาได้นะฮะ